สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตรเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวความเป็นมาของพระพุทธรูปปางนาคปรกนะฮะรวมไปถึงประวัติของพญามุจลินนาคราชแถมยังเป็นพระพุทธรูปประจำตัวคนเกิดวันเสาร์ด้วยท่านผู้ชมก็อาจจะผ่านตามมาบ้างนะครับเช่นในหนังเรื่องพี่นาค2และ3นะฮะโดยภาค2เนี่ยก็มีประวัติของพญามุจลินนาคราชตัวนี้ด้วยส่วนภาค3เนี่ยนาคคำกลัวพระนาคปรกนะฮะโดยประวัติของพระพุทธรูปปางนาคปรกก็มีดังนี้ครับหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วในสัปดาห์ที่3บางตำราบอกว่า7นะฮะพระพุทธเจ้าออกจากบริเวณต้นราชายตนะไปประทับอย่างโคนต้นมุจลินบางก็บอกว่าเป็นต้นจิกนะฮะแต่อรรถกถาจารย์บางท่านบอกว่าคำว่ามุจลินน่าจะแปลว่าต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในป่ามาจากคำว่ามุจโลครับโดยต้นมุจลินเนี่ยอยู่ใกล้ริมฝั่งแม่น้ำเรรัญชราเขตตำบลอุรุเวลาโดยพระศาสดาได้นั่งบนบัลลังก์เดียวเสวยวิมุตติสุขเป็นเวลา7วันแล้วในตอนนั้นเนี่ยก็มีเมฆใหญ่ปกคลุมผิดฤดูกาลนะฮะแล้วก็มีฝนตกพรำตลอด7วัน7คืนในตอนนั้นเนี่ยก็มีพญานาคออกมาจากพิภพนาคบริเวณสาโบกขรณีแถวนั้นเหตุที่พญานาคมีฤทธิ์มากอยู่ประจำต้นมุจลินจึงมีชื่อตามต้นไม้ว่าพญามุจลินได้ขึ้นมาโอบรอบกายของพระพุทธเจ้าด้วยขนด7รอบพร้อมแผ่พังพานใหญ่เหนือพระเศียรโดยไม่ต้องการให้พระศาสดาถูกความหนาวความร้อนเบียดเบียนและไม่ให้เหลือบยุงลมแดดสัตว์เลื้อยคลานเบียดเบียนพระพุทธองค์ครับพอเวลาผ่านไป7วันแล้วพระพุทธเจ้าจึงออกจากสมาธิเมื่อพญามุจลินรู้ว่าฝนหยุดตกเมฆไม่ครึ้มแล้วจึงคลายขนดออกและจำแลงร่างของตนเป็นมานพยืนประนมมือประคองอัญชลีถวายพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเมื่อทราบเนื้อความแล้วจึงเปล่งอุทานว่าวิเวกเป็นความสุขของผู้สันโดษผู้มีธรรมปรากฏแล้วผู้เห็นอยู่ความไม่เบียดเบียนคือความสำรวมในสัตว์ทั้งหลายเป็นสุขในโลกความเป็นผู้ปราศจากราคะคือความล่วงกามทั้งหลายได้เป็นสุขในโลกความกำจัดอสมิมานะได้เป็นสุขอย่างยิ่งสรุปง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านนะฮะการอยู่อย่างสงบสันโดษเนี่ยทำให้ละกิเลสอหังการและทิฏฐิมานะได้นั่นเองครับทั้งนี้พระไตรปิฎกก็ไม่ได้ระบุนะฮะว่ามุจลินเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์แต่ประการใดครับและที่สำคัญเนี่ยพญานาคเป็นภพเดรัจฉานเท่านั้นนะฮะย่อมไม่สามารถบรรลุธรรมเป็นอนาคามีได้คือเป็นความเข้าใจผิดล้วนๆนะฮะแถมบางที่เนี่ยผมเห็นเรียกพญานาคว่าวิสุทธเทวาด้วยคืออันนี้เนี่ยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะฮะเพราะวิสุทธเทวาเนี่ยหมายถึงพระอรหันต์ไม่ใช่วิสัยของอาภัพสัตว์แบบพญานาคที่จะสามารถบรรลุธรรมได้นอกจากถืออุโบสถศีลแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์เท่านั้นคงเพราะสังคมไทยเนี่ยอวยพญานาคมากเกินไปครับคนรุ่นหลังจึงได้สร้างพระพุทธรูปปางนาคปรกโดยอิงมาจากเหตุการณ์พุทธประวัติในตอนนี้นะฮะประติมานมักทำเป็นพญานาคเจ็ดเศียรปกองค์พระถ้าหากเป็นศิลปะขอมแล้วก็จะเป็นลักษณะแผ่พังพานตามพระไตรปิฎกและมีพระพุทธรูปอยู่บนบัลลังก์นาคแต่หากเป็นศิลปะรัตนโกสินทร์แบบไทยๆเนี่ยก็จะเป็นพญานาคเจ็ดเศียรมีหงอนแยกกันไม่มีพังพานนะฮะหรือว่าบางภาพวาดเนี่ยก็เป็นนาคหัวเดียวไปเลยครับคืออยู่ที่ศิลปินเนี่ยจินตนาการล้วนๆนะฮะพระไตรปิฎกก็ไม่ได้ลงรายละเอียดหรือว่าให้ความสำคัญอะไรมากบอกเพียงแต่ว่า นาคมุจลินเนี่ยมีอานุภาพมากเพียงเท่านั้นครับด้วยเหตุที่พญามุจลินมีบารมีมากในการได้ปรกพระพุทธเจ้าจึงได้นับให้เป็นพญานาคโพธิสัตว์ที่สำคัญองค์หนึ่งในพุทธศาสนานะฮะในเมืองไทยเนี่ยก็มีการสร้างรูปเคารพของพญามุจลินนาคราชยกตัวอย่างเช่นที่วัดโพธิ์ทองนะฮะก็เป็นปางที่จำแลงกายเป็นเทวดาเรียกว่าพ่อปู่มุจลินนาคราชอยู่บริเวณด้านหลังของวัดที่ติดกับพระนาคปกทั้งนี้ถ้าหากอ้างตามพระไตรปิฎกพระนาคปรกเนี่ยแท้จริงจะเป็นลักษณะขดรอบพระพุทธรูปและก็มีพญานาคแผ่พังพานเอาไว้แบบที่เห็นในวัดโพธิ์ทองบ้างแพทย์มงกุฎบ้างหรือไม่ก็องค์ที่วัดสุทัศน์เป็นต้นก็จะมีพระนาคปรกในลักษณะนี้อยู่นะฮะส่วนที่แบบนั่งบัลลังก์เป็นที่นิยมมากกว่าก็คงเพราะว่าได้เห็นพระพุทธรูปแบบทั้งองค์และก็ดูสวยกว่าปั้นง่ายกว่าเท่านั้นเองครับโดยพระปางนาคปรกนั้นทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนับว่าเป็นพระบูชาประจำวันเสาร์ถือว่าเป็นปางแห่งการปกป้องคุ้มครองอย่างสูงสุดนะฮะและใช้บทสวดอังคุลิมาลปริตหรือว่าโพชฌังคปริตเป็นการสวดบูชาธรรมะของพระพุทธเจ้าอันเสมือนยาที่รักษาจิตใจของมนุษย์อันเกิดจากโรคร้ายทั้ง3คือกิเลสนั่นคือความโลภความโกรธความหลงทีนี้ก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าทำไมพระนาคปรกมาเกี่ยวอะไรกับธรรมโอสถได้นะฮะตรงนี้ผมให้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับโดยพระไภสัชยคุรุประภาตถาคตของพุทธนิกายมหายานในศิลปะเขมรเนี่ยก็มีลักษณะเป็นทรงพระนาคปรกเหมือนกันครับผมก็เจอว่าใช้แนวคิดนี้เดียวกันครับเพราะว่าเซรุ่มเนี่ยก็สกัดจากพิษงูใช่ไหมครับจึงไว้ใช้ในกรณีพิษขับพิษได้ดูแล้วเนี่ยก็เหมือนสัญลักษณ์งูของคทาแอสคลีเพียสเทพแห่งการรักษาประจำราศีคนแบกงูครับแต่ถ้าหากมองเป็นมุมปริศนาธรรมแล้วตัวพญานาคเนี่ยก็เป็นกิเลสตัณหาราคะความมักมากในกามนะฮะซึ่งก็เป็นพื้นเพนิสัยของพญานาคอยู่แล้วก็จะมีแต่เรื่องรักๆใคร่ๆอ่อยผู้ชายนะฮะสังเกตใช่ไหมครับว่าพวกหนังสือทำนายฝันเนี่ยถ้าฝันว่าโดนงูรัดเนี่ยแปลว่าจะเจอเนื้อคู่มีความรักหรือไม่ก็ชู้สาวนะฮะงูเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของกิเลสความใคร่ในกามารมณ์ความสัมพันธ์ของคู่รักไม่ว่าจะเป็นความเชื่อไหนในโลกก็ตามนะฮะการที่พระพุทธเจ้านั่งเหนือบัลลังก์นาคอยู่ในสมาธิสงบวิเวกสำรวมกายสำรวมจิตสลัดราคะออกได้แล้วทำให้พระนาคปรกมีพลังของพระปฏิมันในเรื่องการรักษานี่เองครับเอาละครับเรื่องราวของพญามุจลินนาคราชก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ